อ่ะโดด โดดลงมา เออโดดลงมา
เฮ้ยลูกจะมา เออกระป๋องมันได้เดียวอยู่มา
นี่คนจดสื่อ คนจดสื่อขอท่าน
อ่าสบายดี พี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีลุง
อืม
ได้ยินเหมือนเมื่อวานนี้เนาะนายบ้านเพิ่นว่าจุดประสงค์กันจังได้อันนี้บ่ลุงข้านบ่ข้านบนบ่
แม่น แม่นแม่น
เออ
แม่นแล้วเฮ็ด อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆนะเพราะว่างบทางบ้านนี่ก็เบิด
เมิดบ่ลุง
อืมเก็บกันเฮือนละพัน
อืม อันได้พี่น้อง
เงินเก่าแน่
เพื่อนละพันเนาะจักชาวบ้านก็จะมาใช้เนาะคันเก็บเพิ่มกันบัดนี้
แม่นก็พอได้แต่ปูพื้น
อืม
คันว่ามีผ้าแห้งแน่เนาะมีผู้ใจบุญ
โดยโดย โดยโดย
ฝากมาแล้วก็แม่น งานก็สิบ่ได้พักนั่นแหละ
เอ อโดยโดย
ชาวบ้านเฮาก็สิได้ดำเนินต่อ
โดยหมอขวัญไม่ใช่ลุง
ก็มีทุน
เออ ลูกคนใหญ่แล้วบ่
โอ้ยพวก
อ๋อ
ก็ได้เดือนสิบ
เออเออ
แปดมื้อ
โดยโดย เออพี่น้องเด้อผู้ใดมีใจบุญใจศรัทธาเนาะอยากสร้างนำเอ่อทำบุญนำกันก็เชิญชวนได้เด้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบ่อนั่นแหละ
โดยโดย โดย นั่นแหละ
อืม
อืม
ถ้ามีทุนมีฮ้อนก็สิได้สานต่อเนาะลุง
แม่นอาศัยแรงงานของบ้าน
เออ อ่าค่าจ้างบ่ได้จ้างหรอกเนาะ
พอได้ทุน บ่มีแต่ซื้ออุปกรณ์
มีซื้ออุปกรณ์เนาะ
เพื่อนละพันมันก็เบิดไปแล้ว
โดยโดย เงินละพันบาทเนาะพี่น้องมันก็ได้ส่ำนั่นแหละ
ได้หก
อืม
เจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปดหมื่นบ่ลุง
บัดเฮ็ดครัวบัดเบิดหกหมื่นปลาย
เออ เออ
นี่บัดเฮ็ดครัวนำครัวก็เสาลงอันนี้เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ อ๋อ โดยแม่นแล้ว
ที่กันเจาะกันเจือน
อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทีมแม่ครัวนี่
สบายดีพี่น้อง อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีผู้คน
กำลังกินหนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ย
หนึ่งเขาเนี่ย
สาวอะไรนี่ พ่อบ่
อาหารทางเจนะแดงนะดำพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเจนแดงกำลังเล่ามาหุงพี่น้อง
ลองเพิ่ม
แม่นสิตำมาหุงเหิมสู่คนงานกิน แล้วก็จะออมปลาดุก
ทางไหนทางไหนทางไหนกินยังนะ
สิออมปลา
เจนะดำนะ
เจนดำกินหมี่ เจดำหิ้วข่าว
ไม่ใช่ย่าเลยอันเนี้ยอันนี้เจ๊หน้าดำอันนี้เจ๊หน้าแดง เออ
ไม่ใช่ยาด้วยหนังของคน แมน
ทางนี้ผู้สาวเลย ผู้สาวเลยเจ๊หน้าแดงนี่
ไฟโสดต้องการมาได้พี่น้อง
น่าเห็นบ่
จ้า
มันมันก็ต้องโปรโมทตัวเอง
โอ้ย
เออเนาะธรรมดา
เนาะเออ
ไม่ได้ยินมัน
เลยเนาะ
โอ้ย
หากอะไรเงี้ยแล้วมันสิออกโตมันโสดโอ้
บางคน
กระกินบ่
บางคนเขาบอกกล้าเด้เขาบอกกล้าถามเด้
เออ
ว่าโสดหรือบ่โสด
นั่นแหละ
ปกติมันออกโต
เนาะ
อืม
ถ้าต้องการอะไรรอดหน้าจอมาได้พี่น้อง
มันโสด
แมนคือเฮานี่น่ะ ขนาดเฮืองยังมาหาถามเอาเฮาเด้ เออ
ว่าความจริงเลยเนาะ
อีหลีแล้ว
เอ้ย ว่าที่ห้าสนุกม่วนดอกพี่น้องถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้อง
อืม แม่นแล้ว หักเครื่องน่ะเก่งได้เจ๊หน้าแดงเลย
บ่
เออ
โอ้โห
ขนาดขนาดเขามีผู้สาวแล้วเรายังเอาเขาไปได้เหรอ
เจ๊ว่าเจ๊น่ะแดงนี่บ่เก่งนะสนะ
เรื่องนี่นะ
ธรรมดาแล้วเนาะโอ้ย บ่ย่องเมียเจะคล้าของบ่ย่องไผเนาะ
เออ
ย่องหรือขายที่หนา โมแม่นได้อเนาะพี่น้อง
อืม
เออม่วนซื่อดอก เดี๋ยวพอแล้วจึงให้มาน้ำบ่บ่อยากมาบ่อยากมาคุ้มมาอย่าง บ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ
เออเอาความจริง
เว้าความจริงเว้าหยอกกันเนาะม่วนเนาะพี่น้อง
มันบอกว่ากับบริหัวพี่น้อง
บ่ได้เอาลิ้นได้เลย
ก็ยังว่าอลีได้บ่ยังว่าบ่
เออ
หุงเหิมตามมาหุงเหิมมื้อนี้ ปลาก็ยังดีกันอยู่พี่น้อง
กระปุ่นพ่อ เจ
สั่งสั่งเอาบ่เนี่ย
เจดำซื้อกระปุ่นมานี่
บ่เขาจะมาขายมันได้นี่
อืม
รถตลาดน้อย ตรงสิบห้าพัน
เออสิบห้าพันพี่น้อง อันนี้อันทุ่งยกพันจ้ะปะ
ทงทงละหาพันตัวนี้เจทงเจดำซื้อตัวนี้
เออ
ซื้อสู่หมูกิน
โอ้
ตัวนี้
เงินรวมตัวนี้ตัวนี้เงินรวมจะ
ตัวนี้ของ
อืม
โตปะ
เจดำผู้เดียวตัวนี้โตโตบ่
บ่ฮอดเบิ่งโตนี่บ่ฮอด
มันโตบ่ เดี๋ยวคุณจะเอามาอีก กินบะลูกแซ่บได้หยากินนี่
หยาหิวข้าวบ
กินดูหยานี่แซ่บ่แซ่บดูหยากินใส่ผักผักในเอ้ยอ้วนกินได้ไว้กินหยากินผักกินแซ่บแซ่บหยาผัก
นี่ สิบโต มีสี่โต สี่ห้า
สี่เลยฮะเออ
กินลูกกินได้ลูก
สี่
แซ่บแซ่บ
สี่
อืม
สิบห้าพัน
สิบห้าพันสี่โต
มันมีน้ำแต่ว่ามันลาย <laughs> เราว่ามันลาย
บ่ มันมีน้ำแล้วว่ามันลายบ่มาขายบ่ว่ามีสี่โต
มาขายบสี่ตัว
เสียได้กินเนี่ยเจ๊
อ้อมเด็ดนะครับ
อ๋อ
อ้อมมาเออ
แม่นนี่ค่ะ ปลาดุกหน้าบอกหรือปลาดุกพันพันเออแพงเนาะเท่าไหร่
บลูกพัน สี่โตสิบห้าพัน
สิบห้าพัน
จะซื้อมานี่โตโตซะ
โลหนึ่งสองสองพันได้หลายเติมเขาได้โลหนึ่ง
อันนี้เขาว่ามันโลนเขาได้เขาจะท้องท้องท้องเนาะ
บ้านได้ของทำที่ถูก
อันนี้มันอยากกินน้ำยาวันนี้
กินน้ำยากินน้ำยายาเออกินยาให้ให้ร้านกินหกโตอ่ะจ้ะกินนังแซ่บ
แกงปลาไหล
นี่เนี่ย
เอาโรเดอร์ขั้วโรเดอร์
หวาน
มันจะตัวบางใหญ่
โจมตีเลย
เออ
ขั้วเลยปลาลี่เจ้า ขั้วพายได้ฝ่าหนึ่งข้าว
เออ อืมยังกับปลาลี
คนบ่กินปลาดุก เพิ่นเลยบ่จับ
อืม อัน
ตัวนี้ซื้อบางไรนี่บ่แม่นบ่นี่
ตัดแล้วหั่นแล้วมันยากไงปลาดุก
แม่นแล้วนะ
พันใด
พวกกับปลายากนะ
มันแก่
มึงหาตัวใหญ่เยอะตัว
ใหญ่หั่นแหละ ต้นนั้นใหญ่ตัวเอามาแต่น้องนะ
มันเสียบอลนาง
เออมาแต่น้องมาเลยนะ
เอามาแต่น้องเลย
โอ้
เออ
น้องในวัด
เพิ่นชื่อมือน่ะเด้เพิ่นชื่อลงไปปล่อยในน้องน่ะกระโดดดูแล้วก็เอาขึ้นมาไว้
ซื้อไปได้สองถุง
ถ่านบุกะแฮะ
โอ้ยผ่านก่อนเดียวฮะเบิด
ก่อนเดียวเด้
ว่า
อันนี้ตัวนี้มันก็พ่อค้ามันหงเลยตัวนี้มากระทานใจ
อืม
มานอนพี่บ่
โดย
ช่วงว่านรถบ่ไกลเราก็บ่แม่นบ่แม่น
เออของอีเมลแล้วอ่ะรถเฮาวนสะอาดปานนั้นเหรอปกตินะ
ว่า เออ
เฮาหากะล้างมา มันก็เลยสะอาด
เดี๋ยวมันรถบ่ไกลเด้อเตียงมันบ่แม่นมันบ่แม่นมันว่า
<laughs>
อ่า มาฮอดเดียวก็อุ้ยแม่นอีหลีเพิ่นว่า ใส่ผักหลายๆโหลดออกปาก
มันจังแซ่บเนาะ
อืม
ได้ร้านเขาก็จะมากินน้ำยานี่เอ้ยร้านงามเลยร้าน
แต่ผัก นี่แต่ผัก
ไอ้แบงค์เจ้าหู้ตีนะ
โอ้โหน้อยยากค่ะ อืม
โอ้ พักมากเลยพี่น้อง
ผักใหม่
งั้นก็พอ
เอ็นนาบ่แป้งมีแต่ว่าผักบ่ว่า
พักวะนะ
พักพักสบาย
สบาย
เออ
ดี
ดี
ปลามาเอาเบาแพงพี่น้องมาใช่
เอาพักมาเฮ็ดบุญ
เออพักมาทำบุญ
อืม
ทั้งแรก <coughs> เพิ่นสิได้เมียงามๆแล้วคะแนนนี่พี่น้อง
ได้ก็ดีนี่
ได้ก็ดี แสดงว่าจะได้เมียเลยพี่น้องนี่ ฟ้าวเลยพี่น้องเด้อผู้ใดอัน ผู้ใดโสดเนาะเม่นมาเด้อเบาแพงเรายังโสดอยู่
อ่าแม่นโสดอยู่แล้ว
เอ้า
แม่ฮะกำลังประกาศบ้าง
อิหยังนี่นะ
มา
ยังไง
มา
มาบ่ ตอบตรงโพดเนาะ บ่หลับหมกเลย สิสิส่งหมกให้อยู่ โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
น้ำเมื่อวันงานพ่อน้ำ
อันที่น่านะ
อ่า
มันอันนั้น
ไปละเด้นี่นะ
ว่าจ้ารวดว่าผูกแต่ก็ลืมเลยเด้
มันจะลวดมาได้ก็ลืม น่ะ
โอ้ยหนึ่งเขาไฟใหม่วะ
ให้ลวก มือน่ะใส่พื้นมันก็เลยลวก
ผ่านกับเบิร์ด
เบิด
เบิร์ด
หลานจะกิน
หยากับหลานสองคนกิน แซ่บว่าสัตว์
โอ้เนาะ บัดอยู่อันบ่ได้กินนะอยู่ตลาดนะ
ใกล้เด้มันก็บ่อยาก
เออ
มาอยู่กับยานะลูกเด้อคันบ่กินบ่แซ่บมาอยู่น้ำยายาสิพากินเอามาอยู่หน้าผมก็ได้ผมมาอยู่หน้าผมก็ให้มีแต่แนวพากินกินนั่นกินนี่
ได้มันก็ไป
เมื่อบอกเมื่อยามื้อหน้ายา ทางเมื่อพุ่นล่ะทางเมื่อเมื่อบักสอง เมื่อ
มาอยู่กับไอ้นี่ให้ผักมันมีแต่พากินได้กินนี่
เออ
ท้องใหญ่ให้กินหลาย
บ่
กินยังก็บ่อิ่มเดี๋ยวนี้นะ
มันถือผ้าบ่
พาได้หาหกเดือน
เออ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อ
มือน่ะท้องบนติ้งเพราะว่าเขามาแหย่เพิ่น
อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
นอนแต่แข้งกับท้อง ลูกพูดที่เขามาแหย่ท้อง
สบายดี
มาลินอันนี้ปะ
สบายดีจ้าท้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง อะไร